โอเคไลฟ์แล้ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับ Priceza Money อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับ Priceza Money นะครับไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมเติ้ลนะครับวันนี้ก็ห่างหายไปนานเลยนะครับแต่ว่าวันนี้มีประเด็นด่วนนิดนึงนะก็เลยแบบตัดสินใจว่าไลฟ์ดีกว่านะครับก็ปกติก็จะอัดคลิปเนาะอัปเดตให้ทุกคนทราบเนาะว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับแต่ว่าวันนี้แบบพอดีเจอประเด็นที่น่าสนใจเมื่อวานเลยนะครับก็วันนี้ก็เลยมาตัดสินใจว่าไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวอัดเป็นวิดีโอลงไว้ในช่องนะครับทุกคนจะได้ดูได้นะครับอืมโอเคนะครับก็สำหรับใครที่ดูสดอยู่ก็ขอบคุณนะครับถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับประกันรถยนต์นะครับเกี่ยวกับประเด็นประเด็นวันนี้นะครับก็สามารถถามเข้ามาได้เลยนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวจะทยอยตอบให้นะครับส่วนใครที่เข้ามาดูย้อนหลังนะครับก็ทยอยอ่าเข้ามาคอมเมนต์กันได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอ่อตอบให้เหมือนกันนะครับอืมนะก็เดี๋ยวรอสักพักแล้วเดี๋ยวเราเข้าหัวข้อกันเลยนะครับวันนี้ก็จริงๆแวะมาเล่าข่าวให้ทุกคนฟังเฉยๆแหละนะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มมุมมองในมุมของผมไปด้วยบ้างนะครับว่าเออเอ่อเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วผมเห็นว่ายังไงนะครับก็คิดว่าแค่เล่าข่าวก็จะน่าเป็นน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆแล้วนะครับวันนี้จริงๆก็จะมาชวนทุกคนคุยนะในหัวข้อที่เพิ่งออกรายการโหนกระแสไปเมื่อวานคิดว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นมั้งเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ไว้ให้อ่ะเนี่ยนะครับหัวข้อนี้แหละนะครับถ้าเกิดว่าใครดูโหนกระแสเมื่อวานน่าจะเห็นหัวข้อนี้นะก็คือเรื่องของว่าบริษัทประกันภัยนะไม่จ่ายค่าเคลมนะครับเนื่องจากว่าเหตุว่าเมาแล้วขับนะครับทั้งทั้งที่คนขับเนี่ยเขายืนยันว่าไม่ได้เมาแล้วขับนะครับไม่ได้มีการดื่มเหล้ามานะครับแต่ว่าบริษัทประกันเนี่ยก็ใช้สูตรคำนวณแอลกอฮอล์ย้อนหลังไปห้าชั่วโมงนะครับที่ต้องใช้สูตรคำนวณย้อนหลังห้าชั่วโมงเพราะว่ามาตรวจตอนผ่านมาแล้วห้าชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับก็คือบริษัทประกันก็ปฏิเสธการจ่ายเลยนะครับซึ่งอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับปฏิเสธการจ่ายได้ไหมนะครับก็คิดว่าวันนี้น่าจะแบบมาเล่าในในมุมของเหมือนแบบเป็นข่าวให้ทุกคนฟังมากกว่านะแล้วก็จะยังไงก็ให้ทุกคนไปลองตัดสินกันเองนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอืมโอเคคิดว่าน่าจะมีเข้ามาพอประมาณแล้วนะครับก็จริงๆเดี๋ยววันนี้เล่าเลยดีกว่าจะได้เอ่อไม่เสียเวลาทุกคนด้วยนะแล้วก็สำหรับใครที่มาดูย้อนหลังจะได้แบบดูยาวๆไปเลยนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้นะก็เรื่องที่จะพูดคุยนะครับก็คือว่า เอ่อมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับที่มาที่ไปมันเป็นยังไงแล้วก็สรุปบริษัทประกันยอมจ่ายไหมนะครับจริงๆมีสรุปให้แล้วด้วยในรายการเมื่อวานนะครับ โอเค ซึ่งความเป็นมาคร่าวๆนะของไอ้เรื่องนี้ที่ออกโหนกระแสเนี่ยนะครับก็คือว่านะครับ เอาความเป็นมาก่อนเลยนะครับก็คือมีครอบครัวหนึ่งนะครับก็มีคุณแม่คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับแล้วก็คุณยายนะประมาณสี่คนเนี่ยนะครับขับรถนะครับไปคุณพ่อเป็นคนขับรถนะขับไปเกิดอุบัติเหตุ นะครับรถเนี่ยเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้าข้างทาง นะครับซึ่งทำให้บาดเจ็บสาหัสทั้งครอบครัวเลยนะครับก็คือเหมือนเกิดอุบัติเหตุนั่นแหละนะครับแล้วก็เกิดกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ขับกลับบ้านแล้วก็ลื่นไปชนเสาไฟฟ้านะครับ ซึ่งรถคันนี้นะก็รถทุกคันจริงๆโดยปกติแล้วก็มีประกันอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คืออย่างคันนี้เขาก็ทำประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งไว้นะครับซึ่งทำประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งไว้กับบริษัททิพยประกันภัยอ่าก็เล่า เล่าไอ้เล่าไอ้นี่เลยแล้วกันนะว่าบริษัทอะไรเลยนะครับเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดชื่ออยู่แล้วนะครับอืม ซึ่งปกติแล้วเนาะถ้าเป็นรถประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับจะคุ้มครองทั้งค่าซ่อมรถเราใช่ไหมแล้วก็คุ้มครองเสาไฟฟ้าอะไรพวกนี้คุ้มครองหมดเลยนะคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลนะครับประกันชั้นหนึ่งเนี่ยก็คุ้มครองทุกอย่างอยู่แล้วไม่ว่าจะชนแบบไหนนะครับอืม ซึ่ง เรื่องมันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับเรื่องมันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ แต่ว่า หน้าใหญ่ๆเลยดีกว่านะครับ แต่ว่านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับก็เขาก็พอเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยนะครับครอบครอบครัวเนี้ยเขาก็ได้แบบได้รับการรักษาอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็พอรักษาพ้นขีดอันตรายแล้วเนี่ยนะครับเขาก็มีการมาตรวจ ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดนะ หลังจากเกิดอุบัติเหตุไปแล้วประมาณห้าชั่วโมงประมาณห้าชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดสไลด์ไปด้วยละกันเดี๋ยวก่อนนะอยู่ไหนนะโอเค นะ ตรวจแอลกอฮอล์ย้อนหลังเนี่ยประมาณห้าชั่วโมงนะครับพบว่าแอลกอฮอล์ ในเลือดเนี่ยหลังจากผ่านไปห้าชั่วโมงแล้วเนี่ยมีอยู่ที่ สองจุดเก้าสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุดเก้าสอง อ่ะจำไม่ต้องจำเลขหรอกนะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะ ก็เขาตรวจว่าเจอประมาณสองกว่ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับทีนี้ตามกฎหมายแล้วนะครับตามกฎหมายแล้วนะครับถ้าเกิดว่า แอลกอฮอล์ในเลือดเกิน ชึบ แอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยถ้าเมาแล้วขับเนี่ยจะต้องเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเอ้ยเอาจำนวนนี้มาเทียบเลยเนี่ยนะครับก็จะถือว่าไม่ได้เมาแล้วขับ นะเพราะว่าสองกับห้าสิบมันก็ต่างกัน มากมายอยู่นะครับก็ ถือว่า จริงๆถ้าเกิดว่าเท่านี้เลยเนี่ยถือว่าไม่ได้เมาแล้วขับนะครับ แต่ปัญหา เกิดตรงที่ว่า ทิพยประกันภัยนะครับเขาเนี่ย เอาไอ้ สองจุดเก้าสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไปคำนวณย้อนหลัง อ่าเพราะว่าเขาบอกว่าคือมันตรวจมาเนี่ยตรวจเลทไปห้าชั่วโมงใช่ไหมเพราะปกติเนี่ย เวลาตรวจเนี่ยก็ต้องตรวจทันทีใช่ไหมครับแต่ว่ากลายเป็นว่าทิพยประกันภัยเนี่ยเขามาตรวจช้าไปห้าชั่วโมงนะครับเขาก็อ้างอิงนะเดี๋ยวผมขออ่านโพยไปด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะรายละเอียดผิดนะครับ ตามรายงานผลของสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับ ปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยจะลดลงสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ต่อชั่วโมงนะครับ ทำให้เขาเนี่ยคำนวณว่าปริมาณแอลกอฮอล์นะณเวลาเกิดเหตุเนี่ย สไลด์นี้นะเท่ากับ แปดสิบสามจุดหกสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ อ่านะครับคือคือเหมือนว่าชั่วโมงนึงลดไปสิบห้าชั่วโมงนึงลดไปสิบห้านะ คือถ้ามาเอาสิบห้าไปคูณห้าชั่วโมงยังไงมันเกินหกมันมันเกินห้าสิบอยู่แล้วใช่ไหมนะครับ อ่ะก็คือคิดย้อนกลับไปห้าชั่วโมงนั่นแหละนะครับซึ่งมันก็ทำให้อ่ะสมมติคิดคิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ได้ แปดสิบสามจุดหกสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันทำให้ปริมาณแอลกอฮอล์ตัวเนี้ย มันเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ตามกฎหมายเมาแล้วขับ นะครับ ทำให้นะครับทิพยประกันภัยเนี่ยก็แจ้งเจ้าของรถว่า อุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับเป็นการเมาแล้วขับ ประกันรถยนต์จะไม่คุ้มครองทั้งค่าซ่อมและค่ารักษาพยาบาลนั่นเองนะครับอืม อ่ะเหตุการณ์ก็เป็นประมาณนี้ซึ่ง เหตุการณ์นี้เกิดในเดือนพฤษภานะครับพฤษภาเอ้ยไม่ใช่พฤษภาพฤศจิกายน ปีสองห้าหกสี่นะครับเกิดในพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ก็เรื่องก็ผ่านมาประมาณสักปีครึ่งแล้วโดยประมาณนะครับก็ มีการสู้คดีในชั้นศาลมาตลอดนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าของรถเนี่ยเขาก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองจากประกันเนาะเขาก็จะต้องออกค่าซ่อมรถยนต์เองเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากบริษัทประกันรถยนต์เลยนะครับอืม อ่ะ ก็พอมันผ่านมาปีครึ่งเนี่ยนะครับแล้วมันก็เพิ่งเพิ่งเรื่องมันเพิ่งมาดังเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็คือเรื่องของว่าโหนกระแสเขาเอามาออกใช่ไหมอ่ะเดี๋ยว หน้าใหญ่ๆหน่อยนะครับจะได้เห็นหน้ากันชัดๆนะ อ่ะเพราะว่าเจ้าของรถอ่ะเขาก็สู้คดีนะมีการจ้างทนายนะครับมีการปรึกษากับคุณหมอจากโรงพยาบาลจุฬาด้วยนะครับว่าเอ้ย เขาไม่ได้เมาแล้วขับนะเขาก็คงคิดว่าเขาไม่ได้เมาแล้วขับจริงๆอ่ะนะครับก็เขาก็เลยแบบเออมีการจ้างทนายสู้กันในชั้นศาลกับบริษัทประกัน นะครับแล้วก็ปรึกษากับคุณหมอโรงพยาบาลจุฬานะครับที่เป็นทางด้านเหมือนพิษวิทยาอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งคุณหมอก็เป็นพยานในชั้นศาลด้วยนะอืมที่ที่เมื่อวานเขาเล่าในโหนกระแสนะครับอืม ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็บอกว่านะครับปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ย สองจุดเก้าสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ ไม่สามารถนำมาคำนวณได้ นะเพราะว่ามันอาจจะเกิดจากความคลาดเคลื่อนครับไม่ได้เกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์จริงๆเพราะว่าเจ้าของรถเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการดื่มเหล้ามาเลยนะครับอืม ก็ จนเขาคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยนะครับตอนนี้ศาลชั้นต้นศาลชั้นต้นก็คือศาลแบบชั้นต้นคือศาลมันจะมีสามชั้นใช่ไหมมีชั้นต้นมีอุทธรณ์มีฎีกาใช่ไหมครับเขาก็ยื่นไปคุยกับศาลชั้นต้นเรียบร้อยแล้วนะครับศาลชั้นต้นก็ตัดสินออกมาแล้วด้วยนะครับว่าให้ทางบริษัทประกันทิพยประกันภัยเนี่ยจ่ายเงินให้กับเจ้าของรถนะแต่ทิพยประกันภัยก็ยังไม่ยอมตามคำตัดสินนะครับจะยื่นอุทธรณ์นะครับในศาล ศาลชั้นต่อไปให้ตัดสินอีกครั้งหนึ่งให้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ อ่ะเรื่องมันก็มาถึงประมาณนี้นะในโหนกระแสเขาก็เล่ากันมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากหลังจากแบบเออคุยกันกับกับคนที่เป็นผู้เสียหายอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมีการในในรายการโหนกระแสเนี่ยเขามีการต่อสายตรงถึงทิพยประกันภัยด้วยนะครับ เป็นผู้ใหญ่ในบริษัททิพยประกันภัยเนี่ยมาเองเลยนะครับ ก็คือตำแหน่งของคนที่ในทิพยประกันภัยก็คือเป็นเหมือนผอ.นะครับผอ.ส่วนสินไหมทดแทนนะครับก็คือคนที่ดูแลเรื่องเคลมประกันของบริษัทนะเป็นหัวหน้าของคนที่ดูแลเรื่องเคลมประกันนี่แหละนะครับ ก็เขาก็ต่อสายเข้ามาต่อสายเข้ามาคุยนะครับต่อสายเข้ามาคุยอืม อ่ะ อ่ะเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับ ซึ่งนะครับพอคุยกันปุ๊บเนี่ยเขาคุยกันแล้วเขาคุยกันแล้วก็ทางผอ.ของทางฝั่งทิพยประกันภัยเนี่ยเขาก็บอกว่าเขายินดีจะ ถอนการยื่นอุทธรณ์ก็คือไม่ฟ้องแล้วยอมแล้ว ยอมจ่ายแล้วอ่า และจ่ายเงินรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลและค่าซ่อมรถทั้งหมดให้นะครับก็คือ เหมือนจะจบด้วยดีแล้วแหละก็คือเขาก็โทรเข้ามาแล้วก็ประมาณว่าเออเดี๋ยวจะจ่ายให้แล้วนะครับแล้วก็จะไม่ไม่ไม่ยื่นต่อในชั้นศาลอุทธรณ์แล้วแบบนี้นะครับอืมเหตุการณ์ในในรายการเนี่ยมันก็เป็นประมาณนี้นะครับซึ่ง พอทุกคนแบบหลายๆคนแบบดูจบอะไรเงี้ยคอมเมนต์มันก็รันนะครับมันก็เกิดคำถามขึ้นนะครับว่าแน่นอนว่า ทิพยประกันภัยนะครับหายไปไหนมาตั้งแบบปีครึ่ง กว่าจะออกมาช่วยเหลือเคสนี้ได้จนกว่าแบบผู้ใหญ่จะออกมาแบบเอออ่าไม่ฟ้องแล้วไม่ไม่ไม่สู้แล้วไม่สู้คดีแล้วอะไรแบบนี้นะครับก่อนหน้านี้ทำไมเรื่องถึงยังไม่ถึงผู้ใหญ่นะครับอืม อ่าคุณวรวีบอกว่า ถ้าไม่ออกสื่อผมว่าประกันไม่จ่ายเออผมก็ว่า อาจจะมีส่วนอาจจะมีส่วนละกันอาจจะมีส่วนเขาอาจจะเอออยู่ในชั้นศาลเนาะ นะครับ จนออกเออจนออกโหนกระแสเนี่ยเรื่องถึงเพิ่งจะดังแล้วก็เพิ่งมาติดต่อนะในโหนกระแสเขาก็มีถามด้วยนะว่า เออแล้วทำไมแบบตั้งปีครึ่งทำไมถึงไม่ติดต่อเขามาเลยนะครับก็ เอ่อทางคนที่เป็นผอ.เนี่ยเขาก็บอกประมาณว่าเออก็เหมือนแบบเอ่อรีบติดต่อเลยพอรู้เรื่องก็รีบติดต่อเลยเมื่อวานหรือเมื่อเช้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ย นะครับก็ เอ่อคิดว่า ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งนะผมคิดว่าสื่อก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้เรื่องนี้มันเดินได้เร็วขึ้นนะครับก็ อืมนะแต่แต่แต่โอเคอ่ะพอจบเรื่องนี้แล้วเนี่ยผมว่าพอจบรายการเนี่ยผู้เสียหายเขาก็ได้รับค่าชดเชยใช่ไหม แต่ว่าเรื่องเนี้ย ก็แน่นอนว่าทำให้เกิดคำถามขึ้นแน่นอนนะครับว่าทิพยประกันภัยเนี่ยหายไปไหนมาตั้งปีครึ่งกว่าจะออกมาช่วยเหลือใช่ไหมครับ เออทำไมแบบถ้าไม่ออกสื่อเรื่องจะไม่ถึงผู้ใหญ่หรอนะครับหลายๆคนก็ตั้งคำถามแบบนี้นะครับ เออจนออกโหนกระแสแล้วเรื่องมาถึงเพิ่งจะดังแล้วเพิ่งจะมาติดต่ออะไรแบบนี้นะครับ อืม ก็ไม่ว่าทิพยะจะรับผิดชอบยังไงนะผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ที่แน่ๆเลยนะครับสิ่งที่เสียไปแล้วคือความน่าเชื่อถือในตัวบริษัททิพยประกันภัยเอง นะเพราะบริษัทประกันภัยอย่างที่ผมเคยเล่าในช่องตลอดเลยนะว่าบริษัทบริษัทประกันภัยอยู่ได้ด้วยความน่าเชื่อถือล้วนๆเลย นะครับก็คือ คือล่าสุดอย่างวันนี้นะครับก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนผมกำลังจะซื้อประกันรถยนต์เนาะแล้วเขาไปเห็นราคาประกันของทิพยะน่าสนใจ แต่พอเขาไปเห็นข่าวเห็นข่าวปุ๊บเขาตัดสินใจไม่ซื้อเลย นะครับ ก็คือบางคนน่ะก็ยอมที่จะจ่ายราคาแพงขึ้นเพื่อซื้อความน่าเชื่อถือนะ ยกตัวอย่างเคสของสินมั่นคงแบบนี้นะครับ สินมั่นคงอ่ะประกันถูกมากเลยนะช่วงนี้ถ้าไปดูประกันถูกมากเลยแต่ว่ามีใครซื้อหรือเปล่า ก็หลายๆคนก็เลือกที่จะไม่ซื้อไปยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อซื้อความน่าเชื่อถือนะผมว่าส่วนนี้เป็นสิ่งที่ทิพยประกันภัย จะเสียไปอย่างมหาศาลเลยเพราะว่าโหนกระแสไม่ใช่รายการแบบ เล็กๆกันเนาะเป็นรายการที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลยแล้วก็หลายๆคนก็ดูด้วยนะครับอืม อ่ะเรื่องมันก็ประมาณนี้แหละทั้งหมดเรื่องประมาณนี้นะครับทีเนี้ยเรามาคุยกันในประเด็นว่าเออประเด็นลึกๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะผมก็จะ จับแต่ละประเด็นเนี่ยมาคุยกันว่า เออมันเกิดอะไรขึ้นบ้างสิ่งที่มันทำตรงเนี้ยมันมันมันโอเคไหมมันถูกต้องไหมนะ อืมอ่ะผมก็คัดคำถามมานะครับว่าเดี๋ยวผมคัดคำถามประมาณ สองสาม ข้ออะไรเงี้ยมามาเล่าให้ฟัง ที่ที่ทุกคนคิดว่าน่าจะสงสัย นะครับ เอ่อแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนะเกี่ยวกับเรื่องของการเมาไม่ขับเรื่องของอ่าการเคลมประกันอะไรเงี้ยคอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะหรือว่าใครคิดยังไงกับเหตุการณ์ของทิพยประกันทิพยประกันภัยที่ไม่ยอมจ่าย เพราะว่าไปคำนวณย้อนหลัง ห้าชั่วโมงเนี่ยลองพิมพ์เข้ามาดูผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยพอเห็นข่าวนี้แล้วเนี่ยคิดยังไงบ้างนะครับอืม โอเคนะครับอ่ะคำถามแรกเนาะคำถามแรกที่ผมเตรียมมานะก็คือการคิดแอลกอฮอล์ย้อนหลังเนี่ย สามารถทำได้ไหมทำแบบนี้ได้ไหมนะครับซึ่ง จากที่ผมฟังคุณหมอจากโรงพยาบาลจุฬาในรายการเมื่อวานเนาะเขาก็ได้อธิบายเอาไว้แล้วนะครับว่าการตรวจแอลกอฮอล์นะถ้าพบว่าต่ำกว่าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ คุณหมอเนี่ยจะลงชื่อไว้ว่าลงลงวินิจฉัยไว้ว่าตรวจไม่พบแอลกอฮอล์ นะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าถ้าค่าแอลกอฮอล์มันต่ำกว่าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะเกิดความคลาดเคลื่อนได้สูงนะครับเคสนี้คุณหมอก็บอกว่า เหมือนแบบพอตรวจแล้วอ่ะตรวจแล้วมันได้ สองจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมจริงๆมันต้องส่งไอ้ตัวเนี้ยไปให้คุณหมอวินิจฉัยก่อนให้เขียนก่อนว่า ตรวจไม่พบนะครับแต่เหมือนว่าเคสนี้เขาส่งไอ้ สองจุดเก้าสอง เนี่ย ไอ้ค่าเนี้ยไปที่บริษัทประกันเลย อืมเขาว่าอย่างนี้นะเขาว่าอย่างนี้ว่าส่งไปที่บริษัทประกันโดยที่ไม่ผ่านมือหมอเลยนะครับก็เลยทำให้บริษัทประกันเหมือน เอ่อคำนวณตามนี้ไปนะครับเออประมาณนั้นนะในคำถามเนี้ยก็ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าก็อย่างที่คุณหมอบอกว่าถ้ามันต่ำกว่าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์น่ะมันจะคลาดเคลื่อนได้สูงแบบบางคนอาจจะไม่ได้ดื่มแต่มันมีอยู่ในเลือดนิดหน่อยอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะคำถามต่อไปเนาะ เมาแล้วขับนะครับสามารถตรวจย้อนหลังได้ไหมนะครับอืมสมมุติถ้าเราแบบเมาแล้วขับแล้วตรวจย้อนหลังเขามีสิทธิ์มาตรวจไหม นะครับก็ประเด็นนี้ก็ต้องบอกว่า จากเหตุการณ์นี้นะครับคนขับและคนที่เกิดอุบัติเหตุทั้งหมดเนี่ยอยู่ในอาการสาหัสทั้งหมดเลยนะก็ต้องเข้าใจเขาว่าเขาก็ต้องเอามาทำการรักษาก่อนเนาะทำการทำการรักษาชีวิตไว้ก่อนนะครับอาการคงอาการคงที่เมื่อไหร่เนี่ยเขาก็ค่อยมาเจาะตรวจ เลือดตรวจแอลกอฮอล์ในเลือดอะไรแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการตรวจให้แม่นแม่นยำเลยอ่ะก็คือต้องตรวจทันทีที่เกิดเหตุนั่นแหละนะครับ แต่อาจจะตรวจยากหน่อยเนาะเพราะว่า ตอนนั้นคุณหมอเขาก็คงแบบโฟกัสในการแบบรักษาชีวิตของคนไว้ก่อนนะครับก่อนตอนที่เกิดอุบัติเหตุอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นการตรวจย้อนหลังนะก็ ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำในกรณีกรณีนี้นั่นแหละนะครับการตรวจย้อนหลังมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ว่าเหมือนเรื่องนี้มันไปผิดกันในเรื่องของการตีค่าการใช้สูตรอะไรที่มันอาจจะ ผิดไปนั่นเองนะครับอืม อ่ะทีนี้มาต่อที่ว่าทีนี้พอตรวจย้อนหลังแล้วเนี่ยได้ค่าแอลกอฮอล์มาแล้วเนี่ยสามารถไปคิดย้อนตามหลักของโรงพยาบาลตำรวจได้ไหมที่เขาเอามาอ้างนะทิพยาเขาคือเขาเอามาอ้างว่า โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเขาบอกไว้ว่า แอลกอฮอล์จะลดสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ต่อชั่วโมง อ่าเราสามารถคิดย้อนแบบนั้นได้ไหมอะไรแบบเนี้ยนะครับอืม อันนี้ก็ต้องบอกเนาะว่าการคำนวณย้อนหลังเนี่ยจริงๆอ่ะมันทำได้จริงนะครับหลายๆบริษัทประกันก็ทำแบบนี้นะเพราะว่า เอ่อผมไปคุยกับบริษัทประกันอื่นๆมาแล้วนะครับเขาก็เขาก็มีการทำแบบนี้การคำนวณย้อนหลังเนี่ยมันทำได้นะครับแต่มันจะทำได้ในปริมาณแอลกอฮอล์ที่มากกว่านี้นะครับอย่างเช่น อ่าพอตรวจห้าชั่วโมงผ่านไปแล้วมาตรวจเนี่ยเจอปริมาณแอลกอฮอล์ยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์สามสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์สี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ยนะครับ จะตรวจย้อนหลังได้นะเพราะว่าอาจจะเอามาคิดได้ว่าอ๋อมีปริมาณเยอะขนาดเนี้ยน่าจะเมาแล้วขับหรือเปล่าตอนห้าชั่วโมงที่แล้วแบบนี้นะครับ เออแต่จากรายการเนี่ยก็คืออย่างที่คุณหมอเขาเล่านั่นแหละที่ผมเล่าไปนั่นแหละว่า ปริมาณแอลกอฮอล์แค่ สองจุดเก้าสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่สามารถจะมาอ้างอิงได้ตามหลักการแพทย์นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วจริงๆผมว่าเรื่องนี้ต่อให้ทิพยะไม่ยอมแต่ศาลนะสุดท้ายศาลก็จะตัดสินว่าทิพยะต้องจ่ายอยู่ดีนะครับเพราะว่าบริษัทประกันน่ะ ต้องทำงานตามหลักของอ่าทางของแพทย์นะครับอย่างเช่นพวกประกันสุขภาพอย่างเงี้ย อย่างเช่นพวกประกันสุขภาพอย่างเงี้ยนะครับเวลาแบบเอ่อจะจ่ายบริษัทประกันจะจ่ายหรือไม่จ่ายเนี่ยอยู่ที่หมอนะไม่ได้อยู่ที่บริษัทประกันนะครับหมอเขียนมายังไงบริษัทประกันก็ต้องจ่ายตามนั้นนะครับสมมติมันมีข้อยกเว้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ถ้าคุณหมอเขียนมาแบบนี้บริษัทประกันก็ตีความตามนั้นแบบนั้นนะครับอืม ก็ประมาณนั้นนะครับนี่ก็คือจริงๆก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนะจริงๆก็อยากจะให้ ทุกคนทราบไว้ว่าเออมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะเราก็ อยากจะให้ระวังนะครับในเรื่องของเมาไม่ขับนะในเรื่องของเมาแล้วขับด้วยนะเพราะว่า เออเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคือถ้าเมาแล้วขับนะครับพอตรวจเขาตรวจบางบางทีอ่ะอันนี้เคสเนี่ยเขาตรวจห้าชั่วโมงย้อนหลังใช่ไหมแต่บางทีอ่ะ คือถ้าเราไม่ได้บาดเจ็บหนักอ่ะเขาตรวจเลยนะครับว่าตรวจตรวจทันทีเลยแบบนี้นะครับผมว่าพอเจอเคสนี้แล้วเนี่ยหลังจากนี้เขาก็น่าจะตื่นตัวในการตรวจเร็วกว่านี้แหละอืมแล้วก็อยากจะเตือนทุกคนถ้าเกิดว่าเมาแล้วเนี่ยคิดว่าอย่าไปขับดีกว่านะครับเพราะว่า ประกันมีสิทธิ์จะปฏิเสธความคุ้มครอง เลยนะครับคือที่ทิพยธรรมอันเนี้ยปฏิเสธความคุ้มครองเนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายนะไม่ได้ผิดอ่า ไม่ได้ผิดตามตามเงื่อนไขความคุ้มครองไม่ได้ผิดเลยนะเพราะมันมีลงไว้เลยว่าเออถ้าเกิดว่า แอลกอฮอล์ในเลือดเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ บริษัทประกันมีสิทธิ์ปฏิเสธการจ่ายทุกอย่างเลย เหมือนเราไม่มีประกัน อืมเหมือนเราไม่มีประกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมาแล้วก็ อย่าขับนะครับหรือว่าถ้าเมาแล้วขับ ก็ ควรจะแน่ใจว่า ขับแล้วไม่เกิดอุบัติเหตุเอางี้แล้วกัน นะครับแต่ว่าไม่ขับดีที่สุดเนาะประมาณนั้นนะครับ ซึ่งอ่ะเรื่องทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับก็คิดว่าคนขับที่อ่าคนขับหรือว่าคนผู้เสียหายเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะได้ รับเงินหรือว่ารับค่าชดเชยไปตามสมควรแล้วแหละนะครับเพราะว่าเขามีทนายเนาะผมคิดว่าเขาก็น่าจะเรียกเรื่องของว่า ค่าชดเชยไอ้ปีครึ่งที่ผ่านมามันจะมีเรื่องของค่าขาดประโยชน์อะไรพวกนี้เขาก็เรียกได้ทั้งนั้นแหละนะครับ อืม อ่ะมาถึงเรื่องของทิพยประกันภัยบ้างนะครับทิพยประกันภัยก็คิดว่าน่าจะมีความน่าเชื่อถือที่ลดลงมากพอสมควรเลยนะครับแล้วก็สำหรับหลายๆคนผมว่าการที่ผมมาเล่าอย่างเงี้ยก็อาจจะเล่าเฉยๆผมว่าทุกคนก็น่าจะสัมผัสได้แล้วแหละว่าเออจะเชื่อดีไหมนะเพราะว่าเออผมย้อนย้อนไปปีประมาณปีที่แล้วช่วงประกันโควิดบูมๆนะครับ ทิพยะก็มีข่าวเหมือนกันนะปีที่แล้ว มีข่าวหนึ่งนะครับก็ เอ่อไหนนะแล้วถ้าเคสนี้ไม่มีใบขับขี่ประกันจะคุ้มครองอะไรบ้างครับโอเค ในเรื่องของอ่าชนแล้วไม่มีใบขับขี่เนี่ยต้องมาคุยกันว่าไม่มีใบขับขี่มันหมายความว่ายังไงครับคุณวรวีเดี๋ยวผมเอาคำถามขึ้นเนาะ อืม ต้องมาต้องมาคุยกันว่าไม่มีใบขับขี่เนี่ยไม่มีแบบไหนคือลืมเอาไว้บ้าน หรือว่าใบขับขี่หมดอายุอ่าหรือว่าไม่เคยทำใบขับขี่มาเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่ว่า อ่าลืมเอาไว้บ้านหรือว่าใบขับขี่หมดอายุประกันคุ้มครองปกติ นะฮะปกติแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่ว่าไม่เคยทำใบขับขี่มาก่อนเลย ไม่เคยเลยนะแบบไม่เคยสอบมาเลยประกันไม่คุ้มครอง นะครับง่ายๆเท่านี้เลย สมมติใบขับขี่หมดอายุเงี้ยประกันอนุโลมให้ถือว่าคุณ มีความสามารถในการขับรถแต่ว่าใบขับขี่หมดอายุนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าไม่เคยมีมาเลยแล้วไปชนประกันไม่คุ้มครองเหมือนเมาแล้วขับเลยนะครับประมาณนั้นนะ โอเค อ่ะใครมีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับก็มีเผื่อมีใครใครมีอะไรสงสัยก็ ถามมาได้เลยว่าเออประกันคุ้มครองไหมอะไรเงี้ยนอกเหนือจากหัวข้อนี้ก็ได้นะอืมนะครับอ่ะเมื่อกี้จะเล่าข่าวว่า นอกจากข่าวเนี้ยทิพยประกันภัยอ่ะจริงๆมีอีกข่าวหนึ่งที่ เป็นข่าวที่อาจจะไม่ค่อยดีเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูปั๊บ อ่ะก็คือข่าวนี้นะครับก็คือ ปีที่แล้วช่วงปีที่แล้วช่วงประกันโควิดบูมบูมที่เขาเคลมกันเยอะๆเนี่ยก็คือลูกค้าทิพยะนะครับ อ่าเนี่ยลูกค้าทิพยะเกือบสามร้อยชีวิตเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว แชร์จอใหญ่ให้นะครับ อ่าบุกหน้าบริษัทนะครับทวงค่าสินไหมนะครับก็คือเลือกพอตอนไอไอโควิดอ่ะก็ทิพยประกันภัยก็ไม่ให้เคลมเหมือนกัน มีปัญหาเรื่องเคลมคล้ายๆกันเลย นะครับซึ่ง ปีที่แล้วก็มีข่าวปีนี้ก็มีข่าวก็ อาจใครคิดจะทำก็อาจจะต้องพิจารณาให้ให้ถี่ถ้วนนิดนึงนะครับก็แต่ก็ต้องบอกนะว่าจริงๆก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขานะว่าพวกเนี้ยเวลา เวลาเคลมเวลาอะไรเงี้ยมันมีเป็นร้อยเคสอ่ะเนาะมีเป็นร้อยเคสมีเป็นพันเคสไอ้เคสที่มีปัญหาเนี่ยอาจจะเราอาจจะเห็นแบบ เออเคสสองเคสสามเคสอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นข่าวดังอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้ความน่าเชื่อถือมันลดลงไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเคสแบบนี้มีเยอะ เคสแบบนี้มีมีจริงๆแต่มันไม่เป็นข่าวจริงๆมันก็มีอีกหลายบริษัทเลยที่ เหมือนเรียกว่าอาจจะคำนวณด้วยความที่มันแบบผมไม่รู้เนาะแบบอาจจะคำนวณด้วยความที่ไม่รู้อะไรเงี้ยเอาสูตรมาคำนวณอะไรเงี้ยจริงๆไม่ได้มีแค่ทิพยะหรอกที่มันเกิดเหตุแบบนี้นะครับคือเราเป็นเว็บเปรียบเทียบประกันเนาะ Priceza Money อย่างเงี้ย เราก็มี ไลน์ มีอะไรให้ลูกค้า add มาอะไรเงี้ย ลูกค้าก็ add เข้ามานะแล้วก็มีหลายหลายเรื่องเลยนะผมไม่อยากเอ่ยชื่อบริษัทประกันนะว่าแบบเออบริษัทประกันอะไรนะสมมุติว่าแบบ ไอ้ตามหลักมันจะต้องไปตามเนี้ยแต่บริษัทประกันก็คิดว่าลูกค้าไม่รู้อย่างเงี้ยก็ไปทำแบบแบบแบบอันนี้เคลมไม่ได้อย่างเงี้ยแต่พอ ไปไล่เรื่องกันจริงๆอ่ะเหมือนแบบไปร้องเรียนกันจริงๆอ่ะ บริษัทประกันก็บอกว่าอ่ะโอเคเคลมให้ นะมันก็มีแบบนี้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องบอกว่า เรื่องของบริษัทประกันก็เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆสำคัญมากๆเลยนะครับก็ เอ่อเพราะว่าเนาะพอเวลาเราเกิดอุบัติเหตุใหญ่ๆทีนึงเนี่ย บริษัทประกันสำคัญจริงๆนะครับก็ ลองไปดูแล้วกันผมก็ทำพวกรีวิวไว้อยู่แล้วหรือ ผมก็ทำรีวิวไว้อยู่แล้วในช่องนะครับก็คือเป็นบริษัทประกันที่ไหนดีนะ บริษัทไหนใหญ่บริษัทไหนเล็กอะไรเงี้ยมีประวัติความเป็นมายังไงเนี่ยจริงๆมีหลายคลิปในช่องเลยนะก็เข้าไปดูกันได้นะครับก็คิดว่าดูคลิปถ้าเกิดทุกคนดูคลิปในช่องผมอะ ครบทุกคลิปอะ จะหมดคำถามเลยว่าบริษัทประกันไหนดีรับรองเลยนะครับอืมประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับก็ อย่างที่บอกแหละเออทิพยะต่อก็คือมันน่าเสียดายนะครับเพราะว่าทิพยประกันภัยเนี่ยจริงๆผมก็ทำรีวิวไว้ด้วยนะทิพยประกันภัยเนี่ยจริงๆความแข็งแกร่งทางการเงินของเขาเนี่ยค่อนข้างจะสูงมาก เพราะว่าเขาเป็นแบบถือหุ้นโดยภาครัฐเดี๋ยวไปดูโลโก้เขาอีกที เนี่ย ภาครัฐเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อะคนถือหุ้นใหญ่ของทิพยประกันภัยอะมีแบบ ธนาคารออมสิน อืมอะไรอีกนะกบขกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเนี่ยถือหุ้นใหญ่ทิพยะนะ แล้วก็นอกจากอ่านอกจากราชการใหญ่ๆที่ถือหุ้นแล้วเนี่ยอีกเจ้าหนึ่งก็คือปตท. ที่ถือหุ้นของทิพยะอยู่ นะครับคือมีแต่เจ้าใหญ่ๆในประเทศทั้งนั้นนะที่ถือหุ้นของบริษัทเนี่ยนะครับซึ่งมันทำให้บริษัทเนี้ยจริงๆความแข็งแกร่งทางการทางการเงินเนี่ยค่อนข้างแบบสูงมากๆเลย นะครับแบบไอตัวเขาเรียกว่ามีตัวหนึ่งในการแบบวัดระดับความน่าเชื่อถือของทิพยะ สูงที่สุดในทุกบริษัทประกันเลยได้ระดับ เอ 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 เลยนะอืมแต่ในคลิปอะ ผมก็ผมก็เคยบอกไปแล้วแหละว่า ไอความแข็งแกร่งทางด้านการเงินหรือว่าความน่าเชื่อถือที่ได้รับจากนักลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้บอกนะว่าบริการดีหรือเปล่าเคลมง่ายเคลมยากหรือเปล่า อืมมันไม่ได้บอกมันบอกได้แค่ว่าบริษัทนี้รวยหรือจนบริษัทนี้แข็งแกร่งไหมอ่าประมาณนั้นเท่านั้นเอง นะครับอืม อ่ะพอเกิดเหตุการณ์นี้แล้วผมว่าก็ทิพยาน่าจะมีความลำบากนะในการโน้มน้าวให้ลูกค้ามาซื้อประกันนะไม่มากก็น้อยนะครับทั้งทั้งที่ โอ้ราคาประกันเขาดีนะของทิพยาถ้าหลายๆคนเข้าไปดูอ่ะก็ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับแต่ว่า พอทุกคนเห็นข่าวโหนกระแสแล้วผมคิดว่า น่าจะคิดใหม่กันกันหลายคนเลยนะครับก็ อ่ะนะก็ สุดท้ายนี้สุดท้ายนี้ละสุดท้ายนี้ก็ฝาก อ่าฝากเว็บ Priceza Money ไว้ให้ทุกคนดูดีกว่านะครับก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนไม่รู้ว่าจะเลือกบริษัทประกันอะไรดีนะครับเรามีเว็บเปรียบเทียบประกันนี่เราเปิดให้ดู นี่นี่เรามีเว็บเปรียบเทียบประกันเลยนะครับ รถรุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถเข้าไป search ได้เลยสมมุติอ่ะ Toyota Yaris อย่างเงี้ยนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะอยากได้ประกันชั้นหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูได้เลยว่าเออมีบริษัทอะไรราคามันเป็นยังไงเท่าไหร่สามารถเทียบกันได้เลยที่สำคัญมีโปรโมชั่นแบบผ่อนเงินสดสิบเดือนอย่างเงี้ย นะครับคิดว่า น่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยแน่ๆนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะเออหรือว่าตอนนี้ถ้ามีใครมีคำถามอะไรก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยนะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับใครที่ดูอยู่แล้วมีคำถามนะก็เดี๋ยวจะได้ตอบไปเพราะว่า ใกล้แล้วเพราะว่าเนื้อหาก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือก็น่าจะให้หลายๆคนมาดูย้อนหลังกันนะใครที่มาดูย้อนหลังแล้วมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวจะมา reply ตอบให้เลย นะครับอืม โอเคนะก็ ทุกคนก็รอติดตามกันแล้วกันว่าทิพยะเนี่ยหลังจากนี้จะกู้ชื่อเสียงยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าก็ไม่แน่นะคนไทยอาจจะลืมเร็วก็ได้เนาะเพราะว่าแบบข่าวดราม่าอะไรพวกเนี้ย บางทีดราม่าวันนี้พรุ่งนี้แบบอาทิตย์หน้าก็ลืมแล้วอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ ลองดูกันนะครับลองดูกันแต่ก็ ทำคลิปไว้ให้แล้วกันเพื่อที่ทุกคนจะได้แบบมาดูย้อนหลังกันได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะในวงการของประกันรถยนต์นะครับอืม อ่ะโอเคก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะเข้ามาดูแล้วกด subscribe กดกระดิ่งนะครับกดกดไลค์นะก็ฝากกดให้ด้วยนะและอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะถ้าเกิดสงสัยอะไรนะครับก็ โอเคมีคำถามอะไรไหมเอ่ย อืมให้เวลาอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันเผื่อว่าทุกคนอยากจะคอมเมนต์มีคำถามอะไร ไม่ไม่ต้องคอมเมนต์เกี่ยวกับทิพยประกันภัยก็ได้นะครับอาจจะคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของประกันรถยนต์อื่นๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะสมมุติว่าใครมีคำถามใครกำลังจะต่อประกันหรืออะไรก็ตามนะ อืม ไม่มีเนาะมีไหมไม่มีหรอกเออน่าจะไม่มีแล้วแหละนะครับ <laughs> ก็โอเคนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวคลิปนี้พอผมไลฟ์เสร็จก็สามารถที่จะมาดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็มาดูลำดับไล่ไล่เรียงเหตุการณ์กันแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ตัดสินกันเองเนาะว่าจริงๆแล้วมันผิดหรือมันถูกยังไงนะครับ วันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ นะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาดูวันนี้แล้วก็ใครที่มาดูย้อนหลังก็ขอบคุณมากนะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกด อ่าอะไรเดี๋ยวก่อนนะกด subscribe นะครับกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคอมเมนต์กันได้เลยนะครับไว้ใต้คลิป ไปแล้วครับวันนี้ขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีครับ